สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอั๋นอินดี้พี่น้อง ตอนนี้เราเดินทางมาอ่า ดินปากซองเนาะพี่น้องมาเที่ยวปากซองกับ หลายคนเนาะพี่น้องกับครอบครัวแล้วก็ ตอนนี้มาแวะอยู่ที่อ่า ร้านกาแฟเนาะ บริเวณคาเฟ่อยู่ ปากซองเนาะพี่น้องขึ้นมาพีขึ้นมาแถวแถว กายตาดขึ้นมาเทิงพี ตอนนี้เรามาแวะอยู่ที่ร้านกาแฟเนาะพี่น้อง อันพี่ตาลมาซื้อกาแฟ แล้วก็ถือโอกาสมาหลิ้นเลย บ่ได้มาโดนแล้วอยู่นี่ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศ อยู่ร้านให้เบิ่ง ตอนนี้พี่ตาล กับพวกอาซื้อกาแฟอยู่เนาะ อีแม่ก็มา มากับหลานหลาน บ่อนนี้บ่อนชมวิว
เขามาสองเทื่อสองเทื่อ
มันครึ้มเด้พี่น้อง อากาศครึ้มครึ้ม
เอ็นมากกกะเพเห็นบ่ได้บ่งามเขาก็เสียหญ้าออกแล้วก็เอาปุ๋ยใส่
เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเทิง ขึ้นบ่นิวขึ้นบ่เด็กๆ ฝนมันได้ตก ขึ้นมาอู้อากาศ หนาวพี่น้องเอ้ย มันฝนสิตกเนาะอากาศเย็นเย็นหนาวหนาว ป๊าด อากาศหนาวมาก ต้นอิหยังเดะอันนี้งามอีหลี สวนกาแฟเขาเจ้าเด้อพี่น้อง เป็นสวนเขาปลูกเป็นแถวงามงามนี่เดะ แต่บรรยากาศบ่อยากปานใดมันอยากมืดครึ้มมื้อนี้ เดี๋ยวเราสิ อั่น พากันไปหากินข้าวเนาะ แต่บ่รู้ว่าสิไปแวะกินอยู่ไส ตอนนี้ก็มาซื้อกาแฟ จักหน่อยก็สิเดินทาง อั่น มาหากินข้าว ไปพี่น้อง มาแวะดิ จักหน่อย มาแวะซื้อกาแฟ อยู่อันนี้เนาะ อยู่ร้านกาแฟ ตอนนี้พากันชิมอันนั้นกาแฟ สิซื้อกาแฟบัดนี้ พากันชิมกาแฟเนาะพี่น้อง สิซื้อกาแฟ ซื้อกาแฟกลับ พี่ตาลอยากซื้อกาแฟ ซื้อกาแฟแล้วแหล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิพากันกลับออกไปหากินข้าว โอ้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตก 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 ไป เดี๋ยวเราไปหากินข้าวกันเนาะพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้เราก็เดินทางมา อั่น มาแวะตาดเยื้องเนาะ พากันหนาวพี่น้องเอ้ย แล้วก็ฝนตกอีก เหมือนผู้ประสบภัยเลย โอ้ย ฝนตก ฝนตก บาย มาถึงแล้ว ป๊า คนหลายเนาะ คนหลายเติบอยู่ มากินข้าวกัน เขาเจ้ามาพากันมาหลิ้นพี่น้อง ถือว่าก็หลายเป็นปกติบ่ตาดตัวนี้ แต่ตาดก่อนก่อนที่เราไปหั้นบ่ บ่เห็นมีคน
แล้วก็ปิ้งไก่สอง
ตอนนี้กำลังสั่งกับข้าว สั่งกับข้าว
แม่เอา
หนาวเนาะ
อยู่ในรถอยู่ในรถยังบ่หนาวเถอะออกมา
เฮ้ย มาแล้วหนาว
อันนี้เขาพักกันอย่าง
เล่นน้ำตกยังถึงกับปากสั่นเลย
เขาพักเอา
ม่วนบ่น้องนิว หลานหลานก็มาพี่น้องมื้อนี้ อีแม่ อีแม่หรือว่าอันนี้บ่อีแม่นั่งนี่บ่
เรือสิมานั่งถือ
นั่งนี่บ่มันจั่งบ่ มันจั่งอันนี้กันหรือว่าบ่นั่งหั้นก็ได้
มานั่งนี่ก็ได้
นั่งนี่ก็ได้
นั่งใกล้นั่งใกล้
นั่งใกล้ๆกัน ฮะมานั่งพี้หวะ นั่งหั้นก็ได้นั่งนี่ก็ได้แต่นี่มันจั่งใกล้กัน มันจั่งอาหารมันจั่ง กินง่าย
อาหารมันที่อาหารมาอย่าง
ป๊าหลานหลาน พากันกินข้าวเนาะ ถึงอยู่บ่น่ะเบิ่ง นี่เอาแบบนี้ อ่ะ อยากกินบ่อัน อาจจะ ชึบ
กินได้
กินข้าว แซ่บอยู่บ่แม่ กินข้าวพี่น้อง กินไก่ เออข้าวผัดเอา ไว้นี่ก็ได้นี่ข้างหน้าเด็กน้อย
อืม นี่เลย ทำทำพ่อกับแบบนี้
อืมมีแต่ของกิน เป็นตาแซ่บพี่น้องมีแต่ของกินเป็นตาน่ากิน
ด้วยมันใบกาแฟไม่ใช่เลย เด็กน้อยเอาข้าวผัดเนาะ
กินหลายหลายเด้อ
ตักเอาเนาะ มาพี่ตักเองก็ได้มาช่วยมามาตักฮะ เนี่ย อ่า น้ำตาลเอาข้าวผัดเนาะ อ่า
วิวดีเด้อพี่น้องข้างหลังก็เป็นน้ำตกเนาะ โต๊ะเราอยู่อันนั้นฝั่งสุด ใครไม่อิ่ม
อ๋อ
มันต้องสามติ๊บพู้นจ้ะ ต้องสามติ๊บพู้นจักข้าวเหนียวนี่ กินข้าวพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ ชิมอาหารก่อน อร่อยไหม น้ำตาล คันน้องอ้นมานี่บ่จักสิว่าแหล้ว สิสิอยู่จั่งใดแหล้ว
เด้อที่มันกลัวมาบ่ได้
เพิ่น อั่น ยังน้อยอยู่ เพิ่นคันเพิ่นมาต้องแม่เพิ่นพู้นแหล้วดูแล
เพิ่นอยู่แล้ว
แม่เพิ่นสิมาให้แต่อันนั้น คนอื่นมาดูแลลูกชายเพิ่น เพิ่นต้องมานำเดะแม่เพิ่นคันลูกเพิ่นมา
สิบนิ้วแล้วล่ะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนพี่น้องบัดนี้
สิบนิ้วแล้วแหละ
บ่จัก ตอนนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กินข้าวแล้วล่ะ เดี๋ยวเราออกไปเนาะ เดี๋ยวถ้าเพิ่น เดี๋ยวเราเช็กบิลแล้วเราก็สิออกไปบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศทาง ให้ ให้เบิ่งบรรยากาศอีกเทื่อหนึ่ง ฝนมันตกแล้วฟ้ามันครึ้มเนาะพี่น้อง บรรยากาศมันก็จะดี รู้สึกว่า บรรยากาศดีแรงพี่น้อง แบบเรานั่งกินข้าวอยู่นี่แล้วมันก็ติดกับอันนี้เลยหั้นนะ มาว่างหั้นก็รู้สึกว่านั่งนี่บ่พี่น้องมากับพี่จอนนี่คือกัน มากับทีมงานเนาะ แต่โดนแล้วล่ะ ไปพี่น้อง จักหน่อยเราออกเมือ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง คันลงไปลุ่มก็เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง น่าจะลงย่างลงไปลุ่มก่อนเนาะ ไปพี่น้อง หลังจากที่พากันกินข้าวแล้ว แล้วก็สิย่างลงไปอันนี้จักหน่อยเนาะ น้ำตก
แล้วเขาเอิ้นดอกอีหยัง
จบดิ
ดอกคันเจาะหัวดอกคันเจาะดอกคันเจาะ
เดี๋ยวเราสิย่างลงไปน้ำตก ลงไปเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง
ก็ไม่หมดเลยนะ ไม่ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
เดี๋ยวฝนจะไม่ตกแล้วนะจะเอาชุดลงไปกันไหม
<laughs>
อยากเดินก็ไปเอา
หนาว
ผมกล้านะ ถ้าเล่นนะผมเล่นด้วย
ระวังไดย่างดีๆน้ำตาลน้ำตาลเดินดีๆ เดี๋ยวเราสิย่างลงไปเบิ่งข้างล่าง ว่าเป็นจะได มาแล้วมันก็ต้องได้ลงไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าพอฝนตกแล้วมัน มันก็เป็นเปื้อนเปื้อนเมือกๆหั้นนะพี่น้อง แต่ฝนตกก็แฮ่งงาม พี่น้องตอนนี้เรา หลังจากที่เราลงไป อั่น ลงไปหลิ้นตาดเนาะย่างลงไปจักคราวพี่น้อง ลงไปคราวหนึ่ง แล้วก็ ขึ้นมาเนาะก็ เดินทางกลับมาพี่น้อง ลงไปตาดมันลงไปน้อยเดียวหนึ่งนะพี่น้องแล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซ้ำเนาะ บ่ได้ลงไปฮอดลุ่มเพราะว่าเมื่อย ก็เลยอยู่แต่ในแถวนั้นก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนนี้เราเดินทางมาตั้งแต่ปากช่องเนาะพี่น้อง เรามาแวะอยู่ที่ วัดภูสะเหล่า พี่น้องเอ้ย มาแวะ อยู่วัดภูสะเหล่าคราวหนึ่งเนาะ บรรยากาศอยู่นี่ก็จะแบบ ร้อน แดดพี่น้อง อยู่พู้นหนาวหนาวจนแบบ มันเปลี่ยนอากาศ เปลี่ยนอากาศแบบไวหั้นนะมันก็เลยแบบ เฮ็ดให้แบบ เรารู้สึกบ่ค่อยอันนี้ปานใด รู้สึกบ่ค่อยส่วงปานใด
ของน้ำบ่รู้มาไปทางไหนอ่ะเนาะ ของน้ำอยู่ทางไหน
ปีใหม่ว่าห้องน้ำอยู่หั้นเดะ
ยังไม่บอก
มีแต่แมงบ้งบ่
ไม่ค่อยมีใครเข้า
บ่ค่อยมีคนเข้า
เราเดิน
พากันย่างลงไปแล้วบ่ร้อนเดะเนาะอยู่หั้นเนาะ
ต้องมาถึงประมาณหกโมงอ่ะดี
แม่นต้องมาค่ำค่ำ นี่พี่น้องอันมันจะเป็นวิวอันนั้นเนาะเบิ่งพาพี่น้องย่างลงไปก่อนคราวหนึ่ง
ถึงถึงจับข้างพระค่ะ
มันจะเป็นวิว เมืองปากเซพอดีเลยเนาะ วิวน้ำของแบบวิวดีนะ เราแต่แต่เราต้องมาตอนแลงแลงเพราะว่ามันจั่งบ่แดด มันจั่งเป็นตานั่ง นั่งเล่นก็เป็นตานั่งพี่น้อง นี่เด้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างหน้า นี่เป็นวิวเมืองปากเซเลย แนะนำเนาะคนไทยมา มาแวะเล่นอยู่นี่จักคราวหนึ่งพี่น้อง เอาผึ้ง ผึ้งจับอันนั้น เมืองปากเซ จะเห็นวิวเมืองบ่อนนี้งาม ป๊า พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ งามคัก แต่มันอยากแดดเนาะ มันร้อน เอาอันนั้นจับ ผึ้งเด้อหั้นพี่น้อง รังผึ้งเนาะ จับค้างพระ นี่เด้ ป๊า ร้อนแดดคัก ไป เดี๋ยวเราจักหน่อยเราก็สิเดินทางกลับแล้วแหละพี่น้อง เพราะว่านี่ก็ใกล้สิกลับแล้วก็เลยมาแวะนี่จักคราวเนาะ ก่อนเดินทางกลับบ้าน ป๊า พี่น้องเอ้ย บ่ได้ย่างขึ้นมาโดนแล้วเนาะอยู่นี่ เคยมาอยู่พี่น้อง แต่โดนเติบแล้วบ่ได้ย่างขึ้นมาอยู่นี่โดน นี่เด้ บรรยากาศก็ดีอยู่ บ่ได้ จักปีแล้ววะบ่ได้ขึ้นมา เป็นปีแล้วพี่น้อง ได้เป็นปีแล้วมั้งน้องอั๋นบ่ได้ขึ้นมา นี่พี่น้องอันนี้วิวเมืองปากเซเนาะ บ่อนนี้เป็นบ่อนแบบนั่ง นั่งแล้วก็มันจะเห็นวิวเมืองปากเซเลยเนาะ งามเลยพี่น้อง เห็นขัว รถกำลังแล่นผ่าน เห็นเบิดเมืองปากเซเลยพี่น้องวิวบ่อนนี้งามแรง แนะนำให้มาเที่ยวเด้อพี่น้องคนไทย เวลามาเที่ยวลาวเนาะ มาเที่ยวปากเซนะก็แวะเที่ยวเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ใกล้เองหั้นนะ แค่แวะขี่รถมาแวะแล้วก็เที่ยว แนะนำช่วงแลงแลงแนวนี้แหละ บรรยากาศมันจะดี มันคันมันบ่แดดเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิพากันเดินทางกลับแล้วเนาะ พากันกลับแล้วบัดนี้สิกลับเมือแหละ กลับเมือบ้านพู้นแหละพี่น้องเพื่อฮอดบ้านก็น่าจะ ค่ำๆแลงๆเนาะ ก็คนก็มาหลายเด้อพี่น้องบางอย่างนี่มันมีรถตู้นักท่องเที่ยวเนาะ นักท่องเที่ยวไทยเขาเจ้ามาเที่ยว ก็คนหลายพี่น้อง นี่ กลับกัน มีแต่คนเมื่อยๆเนาะ ไปก็เมื่อย น้องอั๋นก็เมื่อยพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราเมือฮอดบ้านก็พอดีตอนค่ำตอนแลงเนาะพี่น้องถ้าแลงๆพู้นแหละฮอดบ้าน